สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนุ่ยเบญจาจะมาแนะนำเรื่องการออมเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราจะเก็บเงินได้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกในการออมเงิน แต่เงินในกล่องนี้ แอดเบญจานะคะนำมาสะสมไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งตั้งใจเก็บนะคะ อันนี้เป็นเงินที่เก็บได้จริงๆนะคะ เก็บได้ตามทางตามท้องถนนเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมานับกันนะคะ ว่าเงินในกล่องนี้ปีที่ผ่านมาแอดเบญจาเก็บเงินได้กี่บาทนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เงินที่เก็บได้มันจะมีหลายแบบเลยนะคะ เป็นทั้งเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญสตางค์ และเยอะที่สุดเลยนะคะ ที่แอดเบญจาเก็บได้นะคะ มีแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนับกันนะคะ ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นเหรียญสิบ สิบบาทนะคะ เหรียญสิบบาท เหรียญห้า เดี๋ยวเราจะแยก เราจะแยกก่อนนะคะ มี มีเหรียญห้านะคะ เห็นไหมคะ เงินที่เราเก็บได้เนี่ย ใครจะเชื่อ อันนี้มันก็เหมือนกับเป็นแรงดึงดูดชนิดหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเราสนใจเราตั้งใจจะเก็บมันจริงๆนะคะ เราจะสะสมจริงๆนะคะ เราก็จะเจอมัน อันนี้เป็นแรงดึงดูดชนิดหนึ่งที่แอดเบญจาคิดว่าถ้าแอดเบญจาเดินไปไหนเนี่ยแอดเบญจาจะต้องพบ แอดเบญจาจะต้องเจอ และสุดท้ายแอดเบญจาก็เจอนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่า อย่าดูถูกนะคะ เห็นเป็นเศษเงินแบบนี้นะคะ ขาด ห้าสิบ สตางค์ก็ขึ้นรถเมล์ไม่ได้นะคะ ถ้าเราฝากเงินนะคะ ทั้งปีที่ผ่านมามีเงินหลักหมื่นอยู่ในบัญชี ก็ยังได้ดอกเบี้ยแค่ สามสี่ บาทนะคะ แต่ดูอันนี้นะคะ เป็นเงินที่แอดเบญจาเก็บได้นะคะ เก็บได้ตามทางตามท้องถนนนะคะ และการที่เราเนี่ยจะเก็บเงินแบบนี้ได้นะคะ มันก็ต้องมีกิจกรรมที่เราจะเก็บเงินได้นะคะ เช่น เราจะต้องมีกิจกรรมในการเดิน การออกกำลังกาย หรืออะไรก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเราจะเริ่มนับกันเลยนะคะ ว่าเราจะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะ จะเก็บเงินได้ขนาดนี้นะคะสอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด สิบ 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 สอง สี่ สอง สี่ หก แปด สิบ อันนี้นะคะ สอง สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตอนนี้นะคะ ตัวเลขที่ออกมานะคะ ถ้าเราจะนับได้นะคะ ตอนนี้นะคะ จะมียอดเงินทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ เงินที่เก็บได้นะคะ เงินที่เก็บได้ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ดูตัวเลขนะคะ อ่า เงินที่เก็บได้ทั้งหมด เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ดูถูกเงินนะคะ ถ้าเราตั้งใจจะออมเงินจริงๆนะคะ เงินนะคะ มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เราสามารถใช้เทคนิคการเก็บเหรียญตามทางนี่เป็นเงินออมสะสมได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ ซึ่งก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเงินตัวเองนะคะ เราเก็บเงินที่เก็บได้จากตามทาง แค่ระยะเวลาหนึ่งปี เงินตัวนี้นะคะ ยังงอกมากมากมายนะคะ มาก มากกว่าดอกเบี้ยอีกนะคะ เก็บได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ เงินตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้จ่ายนะคะ ได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้เงินตรงนี้นะคะ เราก็เอาไปทำบุญก็ได้นะคะ แล้วก็ทริคนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเศษสตางค์ตรงนี้เยอะๆนะคะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าใช้ลำบากนะคะ เศษสตางค์ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ทุกเหรียญนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปร้านไปแลกที่ร้านเซเว่นได้นะคะ เพราะว่าเซเว่นเนี่ยสินค้าที่ขายนะคะ อันนี้แอดเบญจาไม่ได้โฆษณาให้กับเขานะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าสินค้าที่เขาขายเนี่ยจะมีเศษสตางค์จะลงท้ายด้วยเศษสตางค์เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษสตางค์พวกนี้จำเป็นสำหรับร้านเซเว่นนะคะ ก็ลอง ลองนำทริคนี้นะคะ ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เพื่อนๆจะมีเงินออมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกระปุกกระปุกหนึ่งนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆลองเก็บไว้นะคะ เป็นไอเดียในการออมเงินนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ